สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสิเป็นคลิปของอ่าแปลงหญ้านรกจักรพรรดินะคะ ที่เราขยายแปลงไว้จำนวนหนึ่งไร่นะคะ อยู่ที่ทุ่งนานะคะ สมภาพมาเบิงท่อนพันธุ์นะคะแล้วก็อัตราการเจริญเติบโตนะคะ ของหญ้านรกจักรพรรดิที่เราปลูกนะคะ โดยที่ท่อนพันธุ์มีขนาดเล็กมากนะคะ เพราะว่าแปลงล่าสุดนะคะที่อยู่ข้างบ้านนะคะ เนื่องจากท่อนพันธุ์ขนาดน้อยนะคะ สมก็เลยบ่ได้ส่งให้เนาะหลายๆท่านที่มารับอยู่บ้านก็คือสมสิให้เกษตรกรตัดไปฟรีนะคะ เอาไปกัน สามสี่ คันรถแล้วนะคะ ก็คือตัดให้ฟรีเพราะว่าท่อนพันธุ์มันน้อยนะคะ ตอนนี้ก็สมภามาเบิงนะคะ หลังจากที่เราปลูกได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะ นี่คืออ่าอัตรานะคะ การเจริญเติบโตนะคะ ณ ปัจจุบันนะคะสำหรับหญ้านรกจักรพรรดินะคะ ซึ่งเป็นหญ้าที่มีคุณสมบัติก็คือได้ปริมาณหลายกว่าเนเปียไต้หวันเนเปียปากช่องหนึ่งนะคะลำต้นอวบใหญ่นะคะ ใบกว้างนะคะ แล้วก็ลำต้นจะกรอบนะคะ ทิ้งใบชาด้วยนะคะ นี่เป็นหญ้าสองอาทิตย์นะคะกะ กำลังแตกนะคะ นี่ สมพามาเบิงนะคะ ต้นจะเล็กมากนะคะท่านผู้ชมประมาณเนี้ยเนาะ ฟึบนี่ประมาณนิ้วก้อยนิ้วโป้ประมาณเนี้ยนะคะ นิ้วนิ้วมือนะคะ นิ้วมือนะคะ คือแต่ว่าอัตราการเกิดดีมากนะคะ เพราะว่าท่อนพันธุ์ที่น้องสมก่อนที่สิปลูกเนี่ยคือสิบ่มไว้ประมาณ สองสามมือนะคะบ่มก่อนนะคะบ่มแล้วก็เอามาปลูกนะคะ หลายๆคนถามว่าบอกว่าโอ๊ยการบ่มหญ้าบ่จำเป็นนะคะ แม่นค่ะสำหรับบางคนนะคะบ่จำเป็นนะคะ แต่สำหรับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะสมค่อนข้างให้ความสำคัญกับการบ่ม บ่มท่อนพันธุ์ก่อนที่เฮาสิเอามาปลูกมากๆนะคะ มันเหมือนกันกับ การเฮ็ด เฮ็ดหยังล่ะเปรียบเทียบกับการเฮ็ดมัน ทำมันหนึ่งไร่ทำมันสำปะหลังนะคะ เกษตรกรบางคนก็คือ ทำมันจำนวนหลายๆ ก็บ่จำเป็น ต้องมานั่ง เอา ใส่น้ำยาเร่งรากนะคะ แบบพ่อน้องสมนะคะพ่อพ่อน้องสมกับปลูกมันอยู่ปราจีนบุรีหลาย เกือบร้อยไร่นะคะ เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้เหมือนกับว่ามาเสียเวลากับการต้องมาบ่มมาเอาท่อนพันธุ์มันจุ่มน้ำยาเราไปปลูกเพราะมันเสียเวลานะคะ มันเกิดความเสียเวลาสำหรับคนที่ รีบเร่งนะคะแปลงใหญ่ๆบ่สามารถที่จะมาอันนี้ได้นะคะแต่สำหรับน้องสมนะคะ คือถ้าเราต้องการพืช เราต้องการผลผลิตหลายๆเนาะเราต้องการพืชที่ให้ผลผลิตหลายๆสิ่งแรกที่เราต้องคำนวณก็คือ การบำรุงนะคะ การบำรุง ต้นพันธุ์ พืชทุกชนิดนะคะทำให้การมีการบำรุงที่ดีปั๊บนะคะ อัตราการ เกิดนะคะ มันจะดีกว่าการที่เราไม่ได้บำรุงนะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์ที่เราบำรุงเนี่ย มันจะทนสภาพต่อสภาพแวดล้อมนะคะ บางมือก็ร้อนนะคะ บางมือก็หนาว นึกอยากจะฝนตกน้ำท่วมกะหลายๆอย่างนะคะ จะเห็นได้ว่าน้องสมปลูกหญ้ามาสองปีนะคะ สมสิบอกเลยว่า ตายทั้งแปลงก็มีนะคะเนาะตายทั้งแปลงก็มีนะคะ คลิปก่อนหน้านั้นเมื่อปีที่แล้วเราก็ให้เหตุผลว่า เพราะว่าสมมาสมกระเสียบเลย ตามตาสีตาสานะคะ พอเราเอากลับมาบ่มนะคะ ไม่ว่าท่อนพันธุ์นะคะ จะสภาพเป็นจังไหนจะท่อนน้อยๆทอเล็บหมากระซางนะคะ ถอยน้อยนะคะนี่ จะน้อยๆนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เล็กนะคะท่านผู้ชมอ่ะให้เบิ่งว่ามันหน่อยอีหลีเป็นหยังสมถึงบอ ตอนนี้ให้ ลูกขายฟาร์มที่อำเภอหนองหงส์เป็นคนส่งยานะคะ อยู่อำเภอบ้านกรวดเนี่ยใครอยากได้ยานรกจักรพรรดิฟรีๆมาตัดเอานะคะถ้าสมยังบอ โละทั้งแปลงนะเพราะว่าสมต้องตัดตัดแต่งกิ่ง ใหม่นะคะตอนนี้ยังยังยังทำไม่หมดยังโละไม่หมดเพราะว่า เกษตรกร อ่าที่อยู่อีกอำเภอหนึ่งเพิ่นสิโทรมาถามว่าน้องสมมีบ่ นะคะถ้ามีกะอุ๊ยมาเอาโหลดนะคะ สมให้ตัดไปเลยนะคะก่อนที่สมจะโละนะคะทำสมโละแต่ตัดตัดแต่งกอใหม่ก็คือ อ่ะอีกราคาก็จะเป็นราคาเงินแล้วนะคะแต่ตอนนี้คือถ้าอยู่ อำเภอบ้านกรวดนะคะสมจะให้ฟรีนะคะ เอาเบิ่งก็ได้นี่ เนี่ย เห็นปะเขาแตกตานะคะพี่น้องเขาจะแตกตานี่เป็นท่อนพันธุ์ที่เขาบ่มนะคะสมบ่มนะคะ บ่มต้นเล็กขนาดไหนก็เกิดนะคะพอบ่มเข้าไปแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกบ่มสามสี่มื้อนะคะ สองอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ก็กำลัง สมพึ่งจะเอา ต้นพันธุ์มานะคะอีกหน่อยหนึ่งพอดีตัดเอามาสามนะคะมองตอนแรกคิดว่าสิเฮ็ดเป็นทางรถนะสำหรับยางเขาแปลงนะคะ กับบอได้เฮ็ดนะคะไว้ ใครว่ากันเรื่องทางเขานะคะ ตรงนี้จะเป็นการยกร่องนะคะใส่พานรถ อันยกรถยกร่องมั่นเด้อแต่ว่าบอกเขาเจ้าว่าบ่ได้ให้ยกสูงปานใดนะคะ แปลงหนึ่งไร่นี้นะคะแปลงนรกจักรพรรดินี้นะคะ ปลูกทั้งมันนะคะมันเทศนะคะมันเทศประมาณสักสอง สอง มันเทศสองแถวนะคะยาหวานอิสราเอลนะคะประมาณสามสี่หล่องนะคะ มีท้ายเขื่อนซุปเปอร์เลฟด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นนรกจักรพรรดิปลูกแซมกันไปเจ้าสะนะคะ ปลูกซากันไปเบิดนะคะเพราะว่าบางที่กะ ปลูกปลูกไว้บ่ให้วัชพืชมันเกิด หลายนะคะกะเอาหญ้ามาแซมใส่นี่ยังคิดว่าพื้นที่ด้านบนนี่ว่าสิปลูกผักสวนครัวพุ่นเด้ บ่ให้หุ่นมันเกิดอย่างหน่อย มันก็เป็นการบังคับตัวเจ้าของว่าผักสวนครัวกูอยู่ทุ่งนานะคะปากท้องกูอยู่ทุ่งนานะคะ กูต้องมาทำความกูต้องมาทำอะไรก็ได้ <laughs> ถ้าถ้าปลูกแต่หญ้าไว้เอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งก็ได้มัวแต่เบิ่งแพะเบิ่งหยังอยู่ในบ้านนะคะ ไปอยู่โรงเรือน แพะโรงเรือนวัวมัวแต่ดูอ้อย ทุ่งนามันก็ไม่ได้ดูเนาะแต่ถ้าเราเหมือนปลูกอะไรหลาย ๆ อย่างไว้ที่นี่ ปลูกของกินปลูกปากท้องไว้ที่นี่นะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปหาอีหยังมาลงไว้ดีกว่านะคะ เพราะว่าน้ำเขากับพอปล่อยได้อยู่นะคะสำหรับพื้นที่สามไร่ตรงนี้นะคะ เนี่ยหญ้านะคะพามาเบิ่งหญ้าก็เกิดดีนะนะคะ เกิดดีมากๆนะคะ ส่วนด้านหลังนี่ก็เป็นหญ้าเนเปียไต้หวันนะคะ กับวัชพืชก็ขึ้นแข่งกันเลยนะคะ แต่ขึ้นง่ามมากนะคะ เหลือกำจัดวัชพืชนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเคลียร์ตัวก่อนจักหน่อยหนึ่งมืออื่นมือฮื้อนะสิได้มากำจัดวัชพืชกันนะคะ ถากหญ้านะคะ ถากหญ้านะคะ ห่างไกลโควิดนะคะ เราอยู่พื้นที่อากาศร้อนๆขนาดนี้นะคะ มันก็ไม่มาหาเราหรอกนะคะ เราก็ไม่ไปยุ่งกับใครด้วยนะคะ หันหน้าเข้าทุ่งนาจับจบสบายใจนะคะ ชีวิตกลางทุ่งนานะคะ คนเราต้องอยู่ให้ได้นะคะ ยิ่งโควิดนะคะ แต่รับผลกระทบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์เกษตรนะคะ คนที่ได้รับรับผลกระทบก็คงจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แล้วก็คนที่เฮ็ดงานโรงงานนะคะ ก็สู้ๆกันไปนะคะ เที่ยงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องสมไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอ่าอีกสักเดือนหนึ่งนะคะ ครบเดือนเดือนครึ่งนะคะเอาเอาสองเดือนดีกว่านะคะสองเดือนระยะนรกจักรพรรดิแปลงนี้สิเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวก็นานๆสมกะสิอ่าให้เบิ่งวิธีการกำจัดวัชพืชการใส่ปุ๋ยอยู่นะคะ อีกสักอาทิตย์หนึ่งสมกับเสียเอาปุ๋ยคอกนะคะ มาโรยแล้วนะคะโรยเสร็จก็กบโคนนะคะเนาะไปหาข้าวกินก่อนค่ะ จะบ่ายโมงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ส้มลาไปแล้วนะคะหิวข้าวมากนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะใครกำลังปลูกหญ้าก็อย่าลืมน้ำด้วยค่ะเด้อบัดเทื่อมันแรงหลายโพดนะคะหญ้าปลูกไปสิบ่สิบ่มีน้ำฮดก็สิเสียดายค่ะท่อนพันธุ์นะคะ อย่าลืมน้ำนะคะสำหรับคลิปนี้ส้มลาไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ